หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ที่บัลโคนีซีไซด์ศรีราชา ที่นี่มีเตียงสองชั้นให้เด็กๆนอนด้วยบิงไบชอบมากๆ ดูบรรยากาศห้องก่อนครับ นี่ บรรยากาศห้องของเราไม่กิฟนอนหลับอยู่ตรงนู้น แล้วตรงนี้เป็นอ่างน้ำครับทุกคน อ่างอาบน้ำมองไปก็จะเห็นประตูทางเข้า และตรงนี้เป็นเตียงสองชั้น ส่วนด้านหลังพ่อแบงค์จะมีวิว วิวทะเลสวยงามแบบนี้เลย วันนี้นะครับพ่อแบงค์มีวิธีการปลุกบิงไบค์ห้าวิธี ดูซิว่าจะปลุกวิธีไหน บายวิธีที่หนึ่งเราจะบอกน้องไบร์ทว่า ตื่นไปโรงเรียนบาย บายตื่นลูกไปโรงเรียน บาย โอ้โหวิธีที่หนึ่งใช้ไม่ได้ผล พ่อแบงค์ต้องปีนขึ้นไปบนเตียงสองชั้นละ บิง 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 บิงตื่นแล้วไปโรงเรียน โอ้โหน้องบิงน้องไบร์ทนี่คือแบบนอนยังไงเนี่ยใส่ถุงเท้านอนด้วยดูสิ โอ้โหงั้นวิธีที่สองเลยโอ้โหโอ้โหเหมือนน้องไบร์ทจะโกรธนะที่พ่อแบงค์มาปลุกอ๋อ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไม่ตื่น งั้นเอาแบบนี้วิธีที่สาม พ่อแบงค์จะเอาน้ำมาพรมพรมแบบนี้ดูซิจะตื่นไหม นี่ น้ำมาแล้วอุ๊ยน้ำเยอะเลย ตื่นแล้วฝนตกแล้วตื่นแล้วฝนตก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 แล้วฝนตกฝนตกแล้วฝนตก ฮะ ขนาดเอาน้ำมาใส่ก็ยังไม่ตื่น โอ้โหไม่มีใครตื่นเลยงั้นเอาวิธีที่สี่เราจะเปิดอันนี้ให้เด็กๆฟังนี่ มาแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้วบิงไบค์มาแล้ว ตื่นแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับตื่นแล้ว บิง บิง โอ้โหไม่มีใครตื่นเลยงั้น วิธีที่ห้าวิธีสุดท้าย พ่อแบงค์ มีไม้ตายไม้เด็ดวิธีนี้ยังไงก็ตื่นน้องไบร์ทครับอุ๊ยเริ่มตื่นแล้ว น้องไบร์ทครับ ที่บัลโคนีซีไซด์ศรีราชามีเครื่องเล่นเปิดใหม่สกายไบค์เครื่องเล่นเรือบินเวหา ไปไหม เร็วไปเร็วไปเล่นกัน ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บัลโคนีซีไซด์ศรีราชาเรา
เล่นเปิดใหม่
ใช่เครื่องเล่นเปิดใหม่แต่เรา เราแต่งตัวเหมือนจะไป สระว่ายน้ำนะใช่ไหม แต่เราจะต้องขึ้นสกายไบค์ไปเนาะเราต้องขึ้นเครื่องบินไปเราขึ้นเครื่องบินก่อนแล้วค่อยไปสระว่ายน้ำเอานี้ไป นี่อันนี้เป็นแว่นตาขึ้นเครื่องบินเอ้ยแว่นตาเล่นน้ำตอนนี้เครื่องบินพร้อมแล้วเป็นสกายไบค์นะเรือบินเวหาไปขึ้นเลยครับ ขึ้นได้เลยปะครับ ขึ้นได้เลยไบร์ทเครื่องบินจะออกพอดี บิงไป นี่ดูใบพัดสิใบพัดหมุนแล้วว่า เหมือนใบพัดหมุนของจริงเลยนะ แล้วตรงนี้นะครับ มีที่นั่งสำหรับเด็กๆสองคน ก่อนอื่น ไม่ใช่ อุ้ยไบร์ททำอะไรอะเมื่อกี้ไบร์ทปั่นเหรอ อ๋อ ตรงนี้มีที่เหมือนปั่นจักรยานเลย โอ้โห ถ้าปั่นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
จะบินขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ถ้าเราปั่นแรงเรือเราก็จะบินสูงขึ้นใช่ไหม โอเค บิงปั่นถึงไหม นี่นี่เดี๋ยวเราตรวจก่อนตรวจ อ๋อ นี่ไงปะ <laughs> นี่ ปรับเบาะให้บิงปั่นถึง อุ้ย เดี๋ยวบิงไบร์ทช่วยกันปั่นนะ พ่อแบงค์จะไปบินอันนู้นนะ โอเคไหม เดี๋ยวพ่อขึ้นอันนี้ เดี๋ยวเราช่วยกันปั่นนะ พ่อแบงค์ขึ้นก่อน ชึบ นี่ ตอนนี้พ่อแบงค์ขึ้นแล้วครับ เราดูบิงไบร์ทปั่นกัน พร้อมไหมบิงไบร์ท เราจะขึ้นบินกันแล้ว แล้วเราค่อยไปเล่นสระน้ำนะ อุ้ย ขึ้นแล้ว ไป เครื่องบินเรากำลังจะลอย ไปแล้ว ปั่นปั่นปั่นโอ้โห ทุกคนพอไบร์ทปั่นแล้วเรือไบร์ทไบร์ทลอย อุ้ยลอยขึ้นไปแล้ว โอ้ลอยขึ้นสูงมาก บิงบิงบิงมันสูง บิงมันสูง <laughs> แล้วไบร์ทบอกหยุดเลย เพราะมันสูง โอ้ถ้าเรายิ่งปั่นมันยิ่งสูง โอ้สูงมากสูงมาก <laughs> โอ้ไบร์ทสูงมาก เดี๋ยวมาดูพ่อแบงค์ปั่นนะครับ นี่ ปั่นแบบนี้ เวลาปั่นแล้วมันจะลอย ลอยขึ้นแล้วนี่ ลอยขึ้นแล้ว ลอยขึ้นแล้วของพ่อสูงมากแล้วลูก ของพ่อสูงแล้วลูก นี่ โอ้เครื่องเล่นใหม่ครับสกายไบค์ สนุกมากครับ เรามาปั่นแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยไปเล่นน้ำนี่ดูบิงไบค์ชอบเลยอ่ะ ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป Water Adventure กันต่อครับ แล้วดูนะ ข้างหน้าเราเหมือนเป็นโคมไฟเลย นี่เขามีโคมไฟแบบนี้ด้วย ถ้ามาปั่นตอนกลางคืนก็สนุกนะ ที่นี่นะครับ เป็นเครื่องเล่นใหม่ปิดสองทุ่ม เรามาเล่นได้นานเลย อุ้ยอุ้ยหมดรอบแล้วหมดรอบหมดรอบ อ่า ถึงเวลาไปสระน้ำกันแล้ว นี่ ถอดได้ไหมครับ ถอดได้ น้องบิงถอดได้ไหมครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อช่วยกด กดสีแดงๆลงไปลึกๆ โอเค นี่ ตอนนี้เครื่องบินจอดแล้ว เดี๋ยวเราไปลงน้ำกันต่อครับ ชึบเก่งมาก ไปกันต่อเลยครับ นี่บิงไบค์พ่อแบงค์จะไปเล่นน้ำพ่อแบงค์เตรียมอันนี้มาให้ ข้างในเนี้ยมีสัตว์ทะเลด้วยนะสองตัว ถ้าเราลงน้ำแล้วเราค่อยเปิดนะ ถือไปเลยครับ ไป ไปทางนู้นเลยครับ ปิง ถึงแล้วครับทุกคน Water Adventure อุ้ย เราเอาอันนี้มาจริง ๆ ด้วย เราจะปล่อยเลยไหม แต่ก่อนจะปล่อยอ่ะ เราต้องผ่านด่านก่อนนะ บิงไปได้ไหม เดี๋ยวพ่อจะอุ้มบิงไปส่งตรงนู้น โอเคไหม แล้วเราค่อยปล่อยปล่อยปลา ใช่ ลงเลยไหม ไปลงตรงนู้นกันไป ไปลงตรงนู้น ใช่ ลงเองเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบายบายปลาจะจงแล้ว ปลาจะลงแล้ว ไหนลองปล่อยสิ บายปล่อยปลาบายปล่อยปลา ปล่อยแล้วครับบายจะปล่อยปลาแล้วครับ
ปิดไว้
ปิดไว้เหรอ เดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นนะ ไป
พ่อปลาหนูปล่อยปล่อยได้เลยเราเราจะจับได้เหรอ
จับได้สิเราต้องไปให้ถึงฝั่งนู้นก่อนสิมาพ่อถือให้เดี๋ยวค่อยปล่อย
พ่อแบงค์ระวังมัน
เราต้องผ่านด่านก่อนไปพร้อมนะหนึ่งสองสามไป อุ้ยอุ้ยผ่าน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 แล้วไปผ่านไปโดดโดดโดดเลยไหมเอาเลยไปผ่าน โอเคโดดตรงนี้เลยอุ้ยตูม สนุกมากไหมผ่านด่านแรกเก่งมาก ดูบิงดูบิง ดูบิงนะหนึ่งสองสาม บิงไปเก่งบิงเก่งบิงเก่งบิงผ่าน บิงผ่านทุกคนบิงเก่งบิงเก่ง โอ้ ตูมเก่งมากบิงเขาเก่งสุดบิงเก่งมากเห็นไหมพอบิงใจกล้าปุ๊บ บิงใจกล้าปุ๊บบิงผ่านเลยนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนเนี้ย เจ้าตุ๊กตาเนี่ย ไปไม่ได้สักคนน่ะไม่มีใครถือไปได้เดี๋ยวพ่อแบงค์จะถือไปเอง
เออ
ดีไหม เดี๋ยวพ่อแบงค์ถือไปอ่ะเดี๋ยวพ่อแบงค์นะครับจะทำภารกิจนี้เองเราจะเดินผ่านกับดักตรงเนี้ยเป็นเดินผ่านแบบทุ่นลอยน้ำอ่ะแต่มันเดินยากนะต้องทรงตัว เด็กๆอ่ะไม่สามารถเดินไปแล้วก็ถือได้หรือว่าบิงจะลองก่อน ลองเหรออ่ะบิงลองครับบิงจะไปปล่อยปลาฝั่งนู้นครับภารกิจของเราอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะถ้าบิงทำได้บิงเก่งมากเดี๋ยวพ่อไปรอฝั่งนี้บิงพร้อมแล้วมาเลยครับมาแล้วอุ้ยอุ้ยบิงทำได้ <laughs> บิงเก่งมากบิงปล่อยเลยเปิดเปิดเปิดโอเค มานั่งลงนั่งลงนั่งห้อยขาเลยอ่าบิงทำสำเร็จครับเราได้ปล่อยปลาแล้วนะครับ โอเคปล่อยปลาออกมาครับอุ้ยปลาปลาจะจมไหม ปล่อยปลาไปแล้ว ปล่อยไปแล้วทุกคนเราปล่อยปลาไปแล้วปลาจมไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อพ่อจับได้ โอเคครับน้องบิงเก่งมากๆน้องบิงถือถืออันนั้นไปปล่อยได้แล้วใช่ไหมน้องบิงปล่อยปลาสำเร็จแล้วแต่ว่าพ่อแบงค์อ่ะมีกล้องมาใหม่เป็นกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาเป็นกล้องที่จะมองเห็นทั่วโลกเลยนะมองเห็นทั้งโลกของเราเลยบิงเดี๋ยวพ่อแบงค์ทำให้ดูนี่คอยดูนะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะใช้กล้องนี้แล้วก็เดินบน adventure ด้วยไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสูงแล้วเนี่ยสูงแล้วไป
พ่อแบงค์ลงได้
ใช่เด็กๆเดินวิ่งตามพ่อมาได้ไหม พ่อพอพ่อไปเด็กก็ไปเลยนะ พร้อมไหมเดี๋ยวเด็กๆก็ตามมานะพ่อพ่อจะไปรอฝั่งนู้นนะ
โอเคได้
หนึ่งสองสาม มาบิงไบมา เก่งมาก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 โอ้เก่งอ่ะ
ข้างนี้อ่ะ
ใช่พ่อล้มมาไบมา
ฮัลโหลหมอ
โอ้โหโอ้โหเก่งมากเก่งมากเอาใหม่เลยไบถอยหลังไปเอาใหม่ ไปไบไป โอ้โหยังไม่ถึงอ่ะ
เลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทีนึง ทีสุดท้ายไบต้องปึ๊ดปึ๊ดไปเลยอ่ะไป <laughs> ไม่เป็นไรดูพ่อนะ หรือว่าเราจะไปเล่นฝั่งนู้นกันเลย เอาไหมเราไปเล่นฝั่งยากเลยไหมเราจะไปเล่นฝั่งยากเลยฝั่งนู้นนะครับเป็น
ฝั่งยากมันกลายเป็นง่ายไปหน่อยแล้วนะเนี่ย
เป็นแบบเออคล้ายๆเด็กโตนะเด็กเล็กๆอย่างบิงไบก็เล่นได้นะใช่ไหม ลองดูไหม มาลงเลย
ได้เลย
<laughs> โอเคครับทุกคนนี่คือ adventure ฐานที่สองนะครับฐานนี้จะเพิ่มความยากขึ้นมาเพราะเราต้องปีนป่ายบิงรีบขึ้นเร็วมีตัวอะไรมาจับขาบิงเอาแล้วครับโอ้เราต้องเราต้องจับตรงนั้นไปอะไบร์ท
พ่อหนูกลัว
กลัวไหม
กลัว
ไม่ต้องกลัวไป
พ่อแบงค์
อ่ะไปเลยครับ
No
ไปนะไปหนึ่งสองสาม
no no
ไปครับขาจะลื่นหรือเปล่าไม่รู้
พ่อแบงค์
ไม่ต้องกลัว
พ่อ
ไปได้ไปไปได้
ไปไปไม่ได้
ไปแล้วครับไปไปได้หนึ่งก้าวแล้ว
ไปได้
ต่อไปตาบิง
ไปไปได้
พี่ไปไปได้แล้ว
ไปไปได้
โอเคเก่งมากอันต่อไปล่ะยากไหม
ไปไปได้
อันต่อไปยากไหม โอเคอันต่อไป
ไปต้องไปให้ได้
โอเค
ไปต้องไปให้ได้ ไปต้องไปให้ได้
เก่งมากครับเก่งมาก
พ่อแบงค์แต่ตรงนี้มันยากอ่ะ
เก่งมากครับ
มันไม่มีอะไรให้จับเลยอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ข้างนี้มันไม่มีอ่ะ พ่อแบงค์ช่วยหนูหน่อย
อันเดียวอีกอันเดียว ตูมตาบิงตาบิง เก่งมากครับบิงอีกอันเดียว อุ้ยเอาอันสุดท้ายมันจับยาก ทุกคน
ยังกระโดดมาเลยได้
ทุกคนจับมือพ่อ
โอ้ยจับพ่อ
อุ้ยอันสุดท้ายโอ้ยอันสุดท้ายผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
พ่อพ่อแบงค์น้ำมันเล็กอะ
อันนี้อ่ะอันนี้จะปีนข้างบนหรือว่าจะทะลุข้างล่างมา
ไม่ได้ เราจะทะลุ เอ้ยไปปีนไปปีนทะลุ
มาครับมาครับเอาไงดี
ปีนดีกว่าใช่ปีนดีกว่า เดินขอปีนก่อนนะ
เก่งมากเก่งมาก มาแล้วหนึ่งอุ้ยดูบิงนะ ทุกคนบิงเอ้ยบิงบิงมาได้
พ่อแบงค์อันสุดท้ายแล้วอ่ะ
อันสุดท้ายแล้วไบร์ทอย่าเพิ่งขึ้นรอบิงก่อนเก่งมากบิง
เดี๋ยวอ่ะ
เก่งมากบิง ทุกคน
พ่อแบงค์ลงไปรับหนูด้วยนะพ่อแบงค์ต้องลงก่อน พ่อแบงค์ต้องลงก่อน
ลงพร้อมกัน
มามาเร็ว
บิงมา
อ้า
เอาแล้วนะจะขึ้นแล้วนะ
กลัวแล้วกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
หนึ่ง ลุงมันจะขึ้นก่อนนะให้กล้องขึ้นก่อนหนึ่งสองสาม เอานะเดี๋ยวพ่อนับอีกทีนะ
พ่อ
พร้อมนะหนึ่ง
พ่อ กลัวโดนอ่ะ
สองสาม ใช่ครับ เรามาแล้วจริงๆ เห็นป้ายแล้วมินิฮาร์เบอร์แลนด์ เข้าเลยไหม เข้าเลย ใช่ใช่อ๋อนี่ไง ที่นี่บาโคนี่มีมินิฮาร์เบอร์แลนด์ไปบิง บิงเข้าเลย ไปแล้วถึงแล้วแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ยู เอฟ โอ Drop Slide เป็นสไลเดอร์ ยู เอฟ โอ สไตล์อวกาศบายมาเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว เก่งมากเก่งมาก บิงตามมาครับ ว้าว อันต่อไปอันต่อไป ต่อไปเป็นสไลเดอร์อะไรดี ไปทางไหนไปทางไหน ทางไหนดี ทางนี้สนุก ทางนี้สนุก ใช่ใช่ไปครับ บิงไบขึ้นแล้วนะครับ ทางนี้สนุกครับ โอ้โห เรามาถึงจนได้ เราจะไปลงสไลเดอร์อันไหนอะไบเป็น tube นะ เป็นอุโมงค์นะ นี่ครับทุกคน ต่อไปจะเป็นสไลเดอร์ tunnel tube slide นี่ไง tunnel แปลว่าอุโมงค์ tube slide หนึ่งสองสามว้าวเกาะเป็นรถไฟมาเลยเหรอ เหลืออีกอันนึง อีกอันนึงเป็นสไลเดอร์คู่ เดี๋ยวพ่อไปอ่าน ไปดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไร นี่ครับทุกคน สไลเดอร์อันต่อไป Rocket Wavy Slide เป็นแบบนี้ครับ นี่ไง เป็น rocket เลย เหมือนอยู่ในดวงดาวเลย เอาละครับ หนึ่ง สองสามว้าว ว้าว เก่งมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มีมีที่ห้อยโหนไหมห้อยโหน มา ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า Aerial Runway ด่านนี้นะครับ เราต้องเกาะลูกบอลมาให้ได้ อ่ะบายมาครับ ว้าว โอ้โห เกาะลูกบอลมา แล้วก็เอาขา เอาขายัน เอาขาถีบมาที่ตัวนี้ โอเค ต่อไปตา ตาใครตาใครอ่ะตาเพื่อน ตาเพื่อน เพื่อนจะเกาะลูกบอลไปแล้วครับ หนึ่งสองสามโอ้โห โอ้โห เก่งมากเลยครับ อ่า ต่อไปตาน้องบิง น้องบิง น้องบิงกระโดดเกาะลูกบอลเลยนะครับ เอาครับ เอาครับ หนึ่งสองสามอู้ไวมาก ไวมาก โอ้แล้วทีนี้ยังมีโซนบอลไหม ตรงนี้เป็น ball pool แต่ว่ายังมีโซนบอลที่เป็นเป่าลมด้วยนะ ตามพ่อแบงค์มานี่ นี่โซนนี้ครับ โซนนี้ครับไอ้โอ้โห มีเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเลย น่าสนุกมากๆครับมินิฮาร์เบอร์แลนด์ นี่ไง โซนนี้เราสามารถปล่อยบอลให้ลอยอยู่บนลม ลอยอยู่บนอากาศได้ แบบนี้เลยนี่เหมือนเรามีมายากล โอ้โห ผมไป ดูผมไปไปผมยุ่งแล้วไปผมยุ่ง ผมลอยเลยครับ ผมลอยล่อง และที่นี่นะครับ ถ้าเราเอาลูกบอลอันเนี้ยเฟี้ยงให้โดน มันจะมีเสียง นั่นไง มีเสียงจริงๆ โอเค โอ้โห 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 เรามากันเยอะเลยครับ เรามีเพื่อนๆมาหกคนแน่ งั้นวันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหมครับ มีใครอยากเล่นซ่อนแอบยกมือขึ้น เย้ มาใครเดี๋ยวให้พ่อแบงค์เดี๋ยวพ่อแบงค์เป็นคนนับหนึ่งถึงสามสิบนะพร้อมไหม พร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ เอาละครับ พ่อแบงค์จะไปหาแล้วนะครับ โป้งโป้งโป้งคนนั้นแน่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ แล้วมีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ เหมือนจะเห็นใครแวบๆอยู่ตรงนี้หูทุกคนตอนนี้พ่อแบงค์เล่นซ่อนแอบครับแต่ว่าเราเจอกองเลโก้ที่ใหญ่มากๆเหมือนจะมีคนแอบซ่อนอยู่ใต้นี้เราต้องช่วยกันยกออกทีละอัน ฟึบ ยกออกให้หน่อยครับนั่นไงโป้งน้องไบร์ทโอ้น้องไบร์ทแอบตรงนี้เหรอ โอ้กองเลโก้ขนาดใหญ่มาฮือมา น้องไบร์ทครับช่วยตามหาน้องบิงหน่อยได้ไหม น้องบิงแอบซ่อนมิดอีกแล้วว่า อยู่ไหนนะตรงนั้นมีใครหรือเปล่า เฮ้ยน้องบิงเหรอ ใช่ไหมอ้าวน้องบิงโป้งน้องบิงค่ะ ไปดูกันต่อครับหมดหรือยัง มีใครอีกไหมที่ยังไม่โดนโป้ง อ้าวโป้งครับโอเคครบหมดแล้วมาแล้วครับไต่เชือกมาแล้วครับอุ้ยเก่งมากเก่งมากอย่าพึ่งนะตรงนี้เป็นกระจกใส อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็วเราต้องผ่านกระจกใสไปอุ้ยไบร์ทไบร์ทลองแตะแตะดู แล้วก็รีบวิ่งไปเลยไหมล่ะไปหนึ่งสองสาม
รับหนูได้ไหม
ไบร์ทน้ำหนักเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดได้อันนี้รับน้ำหนักได้ยันสองร้อยกิโลเลย โอ้แล้วเราต้องไปเข้าตรงไหนครับมีสไลเดอร์แบบคู่ไหมสไลเดอร์คู่กันดีกว่า นี่ไงสไลเดอร์คู่ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมหนึ่งสอง action พ่อแบงค์อุ้ยรับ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  นี่สนุกมากๆครับทุกคนที่นี่บัลโคนีซีไซด์ศรีราชามีเครื่องเล่นเยอะมากๆ Mini Harbor Land Laser Wall Water Adventure แล้วมีเครื่องเล่นเปิดใหม่ด้วยนะ
เล่น Water Adventure
เครื่องเล่นเปิดใหม่ก็สนุก Sky Bike เรือเหาะหรือว่าเรือบินเวหา
เล่น Water Adventure
อยากไปเล่นสวนน้ำเอ้ยเป็น Water Adventure เนาะไม่มันไม่ใช่สวนน้ำนะแต่เป็น Water Adventure สนุกเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีมีเครื่องเล่นที่เราต้องเดินต้อง adventure ไงงั้นงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย